องครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับครับ
ตะกี้มันรอแล้วพอเด้
มาแล้ว
เพิ่นอ่านเพิ่นสิเมื่อบานมันก็เลยตุนไว้ตุนไว้
เดี๋ยวบ่คลิปต่อไปบ่
มาแล้วหวานใจ
โกสุมเลย
หวานใจกับมุ่นชัยผู้ใส่แรงงาน
เฮ้ยคักหลายผู้ใดเห็นผู้ใดก็เป็นหวานใจเลย
เออ
ผู้ใส่เสียงขับขานบรรเลงร้อง
นี่นะ
ทำนองให้พี่น้องได้ฟ้อนได้โยได้ย้อน ก็นี่ล่ะกำลังแรงใจมาจากเพิ่นนี่ล่ะ
ฮะ
ไปเซเว่น
บ่สวง
อยากไปเซเว่น
ไปหยัง
ถอนเด้มันต้องถอนเด้
เดี๋ยว
เอาว่าบ่สวงเนาะ
โอ้ย
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ไป
เซเว่นไง
ไม่ไป
แล้วเอาอันนี้
ดูครับครับ
พี่พาไปเซเว่น
ไม่ไป
พี่พาไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไป
เบิ่งดู
โอ้
ลูกถามนั่น
มันอืดแนวเห็นเนาะ
ด่าขวางเอา
อืดแนวเรียนเรียนดาบ
นี่ไหมยัดดากเต็มกุ้งอยู่
กระเป๋าตัวลูก ไปเดี๋ยวพี่พาไป
อื้อกระเป๋าบักเงี้ยได้พี่วันนี้
เออเสร็จตัว
เงินเต็มนี่ได้นี่กระเป๋าบักเงี้ยแหม่
เอาถือเอา
ใหญ่มันก็ใหญ่แต่กระเป๋าลูกลูก
มันก็ตรงมีเงินในนั้นเด้อพ่อ
มีแต่บัตร บัตรอีออน บัตรเปิดถ้วยเป็นแสนมีแต่บัตรติดหนี้
เอามาบอกธนาคารกรุงเทพศูนย์แปดแปด
เอาสวัสดีครับซอบี สวัสดีกันมื้อละหลายๆรอบแท้ตัวเนาะ มันได้เริ่มแล้วเด้อข่อยบ่ได้ถ่ายแล้วก็ลงโลดคือยาไล่เด้สายาคลิปเปรี้ยวแล้วคลิปข่อยนะ
แม่จ๋าไปเก็บรถนะคะเอารถไปเอารถไปไหว้แม่จ๋าเอารถมาเก็บ
คลิปขั้นสม
เขายังไม่ได้ดับรถเหรอ
ใส่มันสม
บอสอยู่ข้างใน บอสยังไม่ลงมา บอสยังไม่ลงมา
หลับนอนง่วง
ง่วงง่วงแกต้อง
อุ้ยอยากนั่งอยากนั่งรถจักรยานจัง
ไม่ไม่ไม่ลูกหลาน
บ่เป็นอย่างหรอกลูกสิบห้าเอง
นั่นแหละ นั่นแหละ
หมายถึง
มันเป็นของเด็กค่ะ
อืมมันเป็นของเด็ก
มานี่
แก่แล้วห้ามอย่ามายุ่ง
เอ้าหัวระเบิดหายไปไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วลงแล้ว
ป้าเลยใคร
ใส่มันสมชุดนะคะถ้าจะสั่งแพงขนาดเนี้ย
เอ๊ะ
เข้าไปคอมเมนต์หลายๆลูก เข้าไปคอมเมนต์หลายๆข่าวดีแล้วข่าวดีเนี่ยฮักสาวข้าวแม่
เนี่ยเหรอ อุ้ย
โอ
เข้าเลย้เนี่ยนางเอกเอ็มวีเนี่ยนี่
เจ้าของน่ะมันอั่น
เขาจองแล้ว
หักเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้ต้องเป็นหักสาวข้าวยา
อุ้ยข้าวทวดพู้นล่ะ
เขาจองแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เอออาจารย์อาจารย์บล็อกช่องเอ่อการใช้ไม่ได้นี่
ปวีนาเหรอ
อุ้ยใส่ไฟเทคนิคเด้อ
เออให้ ฝ่ายเทคนิคได้นี่
ไฟเทคนิคเด้อ
ฝ่ายเทคนิคคอยเรียกเขาสมือ
บอเป็นอย่าง อันนี้ฮักษาเขาแม่หรือเปล่าถ่ายมีกันแล้วไปมาลุกไป
ไม่ไม่ no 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 no
แล้วเพื่อนอันนี้ของใคร
โอเค
ของเด็กเหรอ คนโตนะ อันนี้คนโตหรือเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย พี่ยูโรคนโตหรือเด็ก เอาคอเด้อจังหน่อยเด้อสอบจังหน่อยเด้อ
เอาคือวางสั่นแม่สิไปใส่หั่น
ไปเอาน้ำสอบไป
ฮะ
อันนี้แม่จะไปให้พระเจ้าเจ้าสั่งพี่จังไดแล้วก็จ่ายเจ้าของกับพี่อยู่ไปเอาดอกเจ้าของเด็ก
อยู่บ้านบ่ได้เอามาให้แห่ปะนะ
แม่ก็เฮ็ด
เออ
เอาคลิปที่จะได้เห็นดังสี่คลิปเลยได้เนี่ย
เออ
ที่เมื่อลงไปอยู่บ้าน
เออ
แล้วรู้ตนเนาะ
บ่ได้อยู่ถ่ายน้ำหมูเนาะ
มืออื่นบอกมาคือมืออื่น
มื้อมื้อแรงนี่แหละ
เมื่อไหร่ก็กลับเลยนะ
อืมเมื่อไหวแม่สิซื้อ
ทำตาชนกัน
มันสิเปิดวงเด้มาขอพรแล้วก็จักสิได้เมื่อบ่บ่บ่ได้เมื่อก็สิโทรไปขอเอาดอก
อ้าวเปลี่ยนใจอีกแล้ว
มันค่ำแล้วแม่
พวกกระคำแล้วเนาะเพื่อจะหอดสี่หา
สามชั่วโมงเนาะแม่หน่อยไปไหน เมื่อละศรีสะเกษพุ่นเอาคือได้ไป
เอาแม่บ่ได้เอารถอันนั้นมาแม่เอารถอันนี้ของให้น้องก่อน
โอ้มื้ออื่นยังสิมาใหม่ มามื้ออื่นบ่
ยี่สิบสามสามสาม
โอ้โอ้ผมก็รับเงียบอยู่เด้ครับ
เดี๋ยวแต่ของเราก็เย็บบ่เมิดอยู่
โอ้ย
เอาเอาขยิบเจ้าบ่า
ซื้อได้บ่เนาะ
เฮ็ดจังได๋จังสิมีวาสนาได้เฮ็ดจากเขา
อีหยังเสือน้องอุ้งอิงบ่
เวทีเขาเจ้า
ซื้อเนี่ย
โอ้เอาไหมลูกเปหยัง
เคสจะได้พุ่น
ไผ
เขานั่งอยู่พุ่น
ครับ
กมลชัยนั่งอยู่พุ่น
ไหน
ไปส่งไปหน่อยคือรถไป
ไปส่งแม่หน่อยขึ้นรถตัวมานั่นหูจักคว่ำเนาะเออเอาเร็ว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 ทากัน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 เชิญตัวเออไปไปไปเร็ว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 ซอบี
กระเป๋าเงินล้านน่ะ
เออเร็ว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 ยกขึ้นกล้องนั่นยก เออนั่น
กระเป๋าไหน
ทักทายเหรอไป คือบ่ปาก
ทักทายเนี่ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยยูทูบเงียบอีกตัวผู้หนึ่งตัวนี้
ส่งไปหน่อยเก็บรถกลับบ้าน
เออไป
อันนี้เอารถกลับบ้าน
จะถือให้ จะถือให้ เร็วๆ มันไม่ได้คอนเทนต์
อยากบ่ายเขาได้ทุกอยากถือกระเป๋าดอกใช่อะ
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สนามกีฬาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยรถคันนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่ที่พระอีลาน้อยเดินสายผุนตัวนี้นั่น
รถคันแรกของ
ป้า
เมื่อกี้เห็นรถคันดำๆมาจอดเนาะอยู่
เออ
น้องๆมูน้องอยู่ว่ารถคันนี้รถผู้ใด
เออ เออ เราบอกเขามาไกลเด้
รถคันนี้เป็นผู้ใดสะดอก
เออ
ได้ถามกับพี่นนท์อยู่
เออ
มาจอดอาหารมาแม่ จะต้องแจกเองดิ
แล้วเงาเออเงา
เอาวันไหนนี่
จอดอยู่นอกๆทั้งรถบัส คุณละเปิดวง
เออจังจังบอกอีกทีนึงเอา
แม่หน่อยขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อจ้าห้าบาทสิบบาท แล้วแต่ศรัทธา
ห้าหนึ่งศูนย์มาแล้วพี่น้องอืม
กฐินครอบครัว
อืม
แต่แต่สิเฮ็ดบ่เฮ็ด
ของ
แต่แต่บุญเนาะบุญไปบุญมัน
อันนี้หายเมื่อใดนี่
ให้เปิดวงก็ได้
โอเคครับ
เมื่อใดก็ได้เพราะว่าทอดวันที่หาพฤศจิกา
โอ้โอเคโอเค
จ้ะ
ครับ
หาเงินก่อน
แม่บีให้แม่บีเอาไปแจกให้แม่
เออ
เอาไปก็ได้ค่ะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ศรัทธา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเพิ่นเพิ่นแจกข่อยแล้วเด้อเจ้าอย่ามาแจกข่อยอีกเด้อ
แม่แม่นี่เด้อเด้อ
ห้ามแจกซ้ำเด้อ
หลักฐานเลยเนี่ยแจกแล้ว
<laughs> จะมาตอดเงาเงยเด้อพุ่นน่ะนั่งอยู่พุ่นสามได้ละสามซอง
ไปสอบแล้วไปอาบไปสระผมเร็ว ผมเหนียวว่าแม่นตัง
เอาคือว่าไปเอารถอันมินิคูเปอร์
เออมาแล้ว
ไปเอามาแล้วนี่ไงมินิ
เดี๋ยวพอกัน
อันนี้นี่
เจอกันถ้าติดอยู่นี่ก่อนได้จะมาติมันย่างไปย่างมา
อยู่จังไดรถเด้
เออ
รถตู้น่ะ
เพราะเป็นท่านเสียวมาเป็นตอนแรกยัดยัดๆมาหน่อย
มีเบื้องล่าง
เอาลังชุดน้องมาค่ะซอ
เอาล่างขึ้นรถบ่ได้
ใส่รถตู้
อาปา
แล้วค่ะ
ไปเดินเจอกัน
ไปเดินทางปลอดภัย
เจอกัน
ไปเอกเดินทางปลอดภัย
ขับรถดีๆพ่อเอก เดินทางสวัสดิ์ปลอดภัยครับผม
พ่อเอกแล้วบอกว่า เจ๊ขับรถดีเลยจังไดเบิ้งล้อนั่นน่ะมันบูม
มันเป็นหยัง
หมายถึงว่าขับรถดีๆ
ครับ
รถมันไม่ดี
เอาบ่
เพราะว่า
เพราะมันไม่ดีไงล้อไง
อ๋อ
บ่เข้าใจอีก โอ๊ย
เดี๋ยว
ต้องซื้อรถใหม่ให้มันจะสิเป็นรถดีๆ เข้าใจบ่ต้องซื้อรถใหม่ให้มันจะสิเป็นรถดีๆ
โอ้ขับรถดีๆ ได้ยังไงนี่มันเก่าแล้วประมาณนี้เออ
เดี๋ยวก็ได้กันใหม่ไปไปเขาโฮมมันแดด
โอ้
ไปไปสีดำ
เฮ้ย
เอาไปไปไปสีแหลกเก้า
โอ้เข้าใจเฮ็ดเนาะเจ้าเนาะอยาไรเนาะเห็นแม่หน่อยลุกขึ้นปะปะส่งสอบพะนะอือโอ้โอ้ส่งอันแม่หน่อยขึ้นรถพะนะเออ
ก็ดีบ่ล่ะได้คลิปบ่ล่ะ
ดี ก็ได้แหล้วเนาะไว้หึอิหยังบัด
เออปั่นเลย
อย่างพอมีเรื่องเล็บหนา
ปั่นปั่น
ถ้าบางเข็มบ่หอดบาท
บอกเพื่อนไปปั่นอยู่เครื่อง
ผมว่าคือกันจักหน่อยมันสิ
บ่บางเข็มเนี่ยบ่หอดบาท
ฮอด
เสื้อผมบอกจักหน่อยก็สิเป็น
อ้าวยามหมองหุงอะไรทั้งนี้ เอ้า
เหมือนเหมือนซออ่ะไปไปดังเก็บปั่นของหนึ่งสองคือเลขของมันจะมาตอนที่
นี่ใส่เสื้อตัวเดียวสามสี่หมื่นคือยังหวานเลย
ข้าลูกไปอาบน้ำชำระร่างกายเลย ไปเลยลูกก่อนที่การใช้สิพ่อเวลาแปดนาทีเออ
ใส่เสื้อตัวเดียวสามสี่หมื่นคือยังหมอนก็ได้ตัว
เอาสิมาสามสี่มื้อจังใดเสือจังสิอ้ายซื้อให้หาตูเนี่ย
เออ เห็นใส่คือกันเลย
ผมซื้อให้หาตู
หาหาคนหาโตบ่
เดี๋ยว
คนละตูบ่ผู้เดียวนี่ล่ะ
จังไดดมเบิ่งยังกุยคือเก่าอยู่
ดมมึงดมเบิ่งไหมที่ละ
เอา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 
เฮ้ยหาพันเด้อค่ะ
อิหยัง
โอ้ย
ละค่ารองหาพันหนึ่งตี
ค่าดมค่าดม
โอ้ค่าดม โอ้ค่าดมกับค่าดองมันต่างกัน
ใบแล้วอ่าพัน
อ๋อโมเมนต์ที่ได้เป็นอันผู้ติดตามอุ้งอิงอีกผู้หนึ่งผุนบอสนานี่ใกล้แล้ว
ที่เนี่ย
ฮะ
ที่เนี่ย
กลับไปเป็นแฟนหมอนอิงเด้อือสันตัวซ้ำนี่ตัวพี่น้องคลิปนี่ข่อยพ่ออะไรเด้อข่อยทายแต่ก่อนหมู่พุ่นฮะเว่าให้น้ำตี
ไม่สัมภาษณ์นะเอ็มวีเพลง
เผาซ้ำพอเขาแล้ว
รักษาเขาแม่
นี่ตี
แม่น
นี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังก่อน
แล้วเบิ่งจากของเท่าซ้ำพ่อเขาแล้ว อันนี้ไอ้การ
โมแมนเท่าก็พอก็อีกไหม
ข่อยก็บ่ปฏิเสธได้ล่ะข่อยแก่ก็เพิ่นอยู่ปีสองปีอยู่
ฮักบ่าวข้าวพ่อ
หน้าผากไงบ่
เออ
สิมาอุ้ยหยังเพิ่นว่า
ถึง
นางเอก
อาย
MV
สิเท่าน้องก็สิเอา มาไว้เป็นแฟน
คุณอ่ะ
ย้อนอ้ายนั่นไงทอแขน ก็เลยอยากได้เป็นแฟนบ่ตีบ่เท่า
ทำไม
กระมวลชัยเด้อครับลอง
เสียงแย่ไล่คักๆนี่มันก็ม่นใช่อยู่ หาแต่ขี้ให้ข่อยเนาะเจ้า
กระมวลชัยนี่เรามักแปลงเพลงครับพี่น้อง
แปลงเพศพร้อม
แปลงเพจ
<laughs> เอ้าล่ะหมู่เจ้าพากันมาเห็นหยังนี่ สวัสดีค่ะ
เนี่ยกระมวลชัยเบิ่งแน่มีซื้ออย่างแน่
เออนั่นเขาเขาเขาสิจับอันนี้ขึ้นบ่ได้เลยได้ยกกล้องน่ะ
เดี๋ยว
เราจะ
เอาหันหันซื้อให้ใส่กล่องกระมวลชัยมีซื้ออย่างแน่
อยู่บ่ อย่าหันมาหาชาแตกบ่เฮาสิอันนี้บ่ได้ดิ
ของเก่งกระบวนชัยข้างในมันสั่นได้ด้วยนะ
ใช่ไหม
ตอนนั้นอ่ะ เครื่องมาดังกึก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 แล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะมันสั่นเองได้เนี่ยโกงอะตกใจหมดเลยอ่ะ
ค่อยปลอมตัวหั่น
เดี๋ยวโดนตัวแดงไหม
ตุ้นปลอมตัวนั้น
เซนเซอร์ไว้
เออ
เซอร์เนี่ย
เซนเซอร์ไว้
เส้นให้หยังภาษาอีภาษาอีสานบ่ติ โอ้ยเว้าอยู่คุมือ
ไม่ติดใช่ไหม
อุ้ยยอดวิว3 4หมื่น
เดี๋ยวคลิปมาอีกแล้วมันบ่นี่
เออ
คลิปที่สี่ที่หานี่
แมนต่อไปเรื่อยๆจังไปตัดออกบันท่อนลงเอา
ให้ให้มันได้สามสิบ
ส่วนมากพอเพียงมันสิลงคลิปช่วงประมาณ
ทายเทละเครื่องชั่วโมง
แมน
เด็กเด็ก
จากเครื่องชั่วโมงกับสาม
สวัสดีพี่น้องครับ
ดีจ้ะคลิปละเครื่องชั่วโมงแหม
โอ้โหมันโดนพูด ไปเมื่อดอกสนะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสันตัวมันจีบหอดใช้งานจะเชื่อเด้นะครับอ้าวพออ่านคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปเนี่ยก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
อยากได้ป่ะ
นะครับอะ
จ้ะอยากได้
เอาหน่วงหัวมวล
เดี๋ยวพาไป
หยอกกันไป อันนี้ละนะครับกะวันที่23เปิดวงครับพี่น้องนะครับอย่าลืมมาให้กำลังแรง
เปิดกลางเว้นเปิดจ้ำไหน
ใจกัน เปิดกลางคืน
ถามเลยล่ะถาม
เปิดกลางคืนอีหลาถามว่าเปิดเปิดกลางคืนบ่พอปะนะเออเปิดกลางคืนสงสัยอีหลาขึ้นว่าสิเฮ็ดคือจังบวงสรวงเฮานี่ล่ะอืม
เปิดกลางเว้น
อันตัว
ถึงอายสิเท่าน้องก็สิเอา มาไว้เป็นแฟน
คุณอ่ะ
ย้อนอ้ายนั่นค่อยโท
โอ้ย
เอากล่องกูหมดเลย
โอ้ยบ่ได้ดอกคลิปนี่กูมาสวย
หินแดงคือหิน
โอ้ <laughs> นักก็ไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อ